สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคย
วู้ฮู้
ซึ่งในวันนี้เราจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า หนีหัววิ่งกันนั่นเองเป๊ปซี่แมนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วจ้า
งั้นเราไปกันเลยดีกว่าวู้
อู้เรารีบไปกันดีกว่าทุกคน วิ เห็นไหมว่าฉันมีปีกด้วยนะ
ฉันก็มีจ้ะ
มาทางนี้เธอไปคนละทางกับฉันทำไม
มาทางนี้แหละถูกแล้ว
อุ้ย ฉันมาถูกทางเธอไปผิดทาง
ฉันมาถูกทางฉันมาถึงก่อนเธอ
อ๋อมันมาได้สองทางนี่นะ ว้าย มันดักฉัน มันดักฉันนะจะตายเลย แต่ดีนะชุดฉันไม่หาย ป่ะ รอฉันก่อนนะแต่ฉันวิ่งเลย ตึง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 อุ้ยโดนจุ๊บ
โดนจุ๊บเหรอ ใครจุ๊บหนีหัววิ่งเหรอ
หัวลูกชิ้นเนี่ยมันจุ๊บฉัน
เกือบเกือบเกือบ พี่การ์ด
จุ๊บ มาแล้ว
พี่การ์ดระวังตัวนี้
ตึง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  ว้า
พี่การ์ดบอกแล้วว่าให้มาทางนี้
ฉันขี้เกียจ ไม่สิฉันไม่อยากไปทางนั้นอ่ะ
มันมาถึงก่อนนะ
โอเคก็ได้เดี๋ยวไป
มันจะเจอน้อยกว่าด้วย
ถึง
เนี่ยเจอแค่หนึ่งตัวเดี๋ยวก็ไม่เจอแล้ว
เว้ย ไปต่อเร็ว นี่คืออะไร
ไปทางไหนอะ
ทางนี้ อุ้ยมาแล้ว ตายไหมไม่ตายไม่ตายโดดมาโดดมาโดดมาเร็วเร็ว
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย ทำไมฉันไม่อยู่
ฉันไม่รู้หรอกแต่ตรงนี้มีดักด้วยระวังนะ
ฉันไปกับเธอเด็กฉันรู้
ใช่ไหมทางนี้ไหมเอ้าไปเอ้า
อีกทางหนึ่ง
ไปไม่บอกกันเลยรอก่อน ไป
ไป
โอ้โหเยอะมากเยอะ
อุ้ยจุ๊บโดนจุ๊บ
ฉันผ่านแล้วฉันผ่านแล้
เป็นลุมจุ๊บกัน
วเย้ โอ้ เร็วๆผีเสื้อน้ำเงิน ผีเสื้อสีส้มรออยู่นะ ไป
ส้มหรือแดงหรือน้ำเงิน
ส้ม ชิงชุง โอเค ปิ้วปิ้ว ปิ้วเว้ย
อุ้ย
ฉันไม่รู้มันมีอ่ะเธอก็ไม่บอกฉัน
ฉันก็ไม่รู้
อ๋อรอฉันก่อน ไปเร็ว เย
เย้
ผ่าน้แล้วไปด่านที่สองกันเลยเอ้าชุดฉันหาย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราไปกันอย่างนี้แหละ
แล้วก็สวยเหมือนเดิม
เนอะ ไป
เป็นยังไงก็สวย
เอาเราต้องไปตามทางใช่ไหม โหเหมือนเขาวงกตเลย แล้วเธอไปไหนเนี่ยอ๋อนี่ ไปโอ้ยหัว เอ้ยมันจุกฉัน
ฉันไปมั่วเลยแหละไปมั่ว มั่วคือทางที่ดี
นี่ไงแล้วก็มาเจอทางออก ระวังนะ
เกือบแล้วเกือบ
ทางนี้เอ้ยระวังระวัง
นี่ใช่ไหม โหมันมาไม่บอก
ระวังนะอันนี้อาจจะหลอกก็ได้นะ เอาไม่หลอกเว้ย เออ ทำไมคุณลุงเขาปากใหญ่จังเลยอ่ะ เขาไปฉีดที่ไหนมา
ฉีดวัคซีน
ฉีดฟิลเลอร์
<laughs> ฉีดวัคซีนที่ปาก
ฟิลเลอร์เว้ย เฮ้ยไม่อย่าไปนะอย่าไปนะเออ
สวัสดีจ้า
นี่ถึงตรงนี้แล้วเหรอ ไวจังเลย
รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเก่งยังไงไม่รู้โอ
เฮ้ย้
ย
นี่เก่งนะเหรอพาคนอื่นมาเจอเนี่ย ทางนี้ ทางนี้ มานี่ประตูอยู่นี่ โอ้โห เราว่าเราไปทางนี้ดีกว่า เพราะฉันลากสังหรณ์แปลกๆ เฮ้ยฉันเห็นมันโผล่มาด้วย
อะไร
ฉันเห็นคุณลุงโผล่มาจากทางเส้นนี้ มาเร็ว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 เอ้า
ฉันรีบเกิน
อย่ารีบ ตึงตึงตึง เออมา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 
ไปทางไหนก็โดน
ทางนี้ อุ้ยมันมาแล้ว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 
ฉันมาหาฉัน
เอาวะ
ก็เธอล่อมาแล้วฉันอยู่ข้างหลังอ่ะ
เธอก็ต้องเดินหลบสิ รีบมาดิเอ้ยเธอไปยืนอยู่ทำไมล่ะ มาเร็ว
ไปไปไป
เฮ้ยผ่านด่านสองแล้ว มันง่ายจังเลย
รู้สึกว่าไว
เนาะ
แปลกๆ
มันไวเกิน รอฉันก่อนได้ไหม วิว บุ้ยสองหัวเลย มาทางนี้เร็ว โอ้โห เอาเฮ้ย
<laughs> ง่ายๆอย่างนี้เลย
ฮึบไป นี่จ้าเอ๋จะโอ้ยอุ้ยสามตัวเลย
จะโอ๊ย
เยอะมากอ่ะมันปิดทางอยู่อ่ะ
อุ๊ย
เอาโดนจุ๊บเลย
วิ่ง
เธอจะกี้ทำไม
ฉันตลก
เฮ้ยโดดไม่ขึ้นโดดไม่ขึ้นเฮ้ยโดดไม่ขึ้นโดนจุ๊บเลย นั่น
อุ้ยไอ้สามตัวน่ะป้าอุ้ยมันมาเป็นขบวนรถไฟเลย
นั่นแหละที่ฉันเจอปะ
หรือว่าเราไปอีกทางหนึ่งดีไหม ลองไปดูก่อน
ไม่เอา
ฉันไปดูก่อนแล้วกัน
ไปได้ไปได้ไปได้ ทางตันหรือเปล่าเฮ้ยไม่ตันว่ะ
อะ
ไปด้วยไปด้วยอะไรอ่ะ
ก็มันมาตรงนี้เลย มันข้ามด่านมาเลย
เอา ง่ายกว่าเดิมอีก
โอ้ยฉันมาทางนี้มีผู้หญิงเต้นอยู่ตรงนี้ไม่เห็นสวยอ่ะ
ไป โอ๊ยเราเป็นลม ของจะโอ้โห
โอ้
เว้ย โดนจุ๊บเลย เพราะเธอ
แป๊บหนึ่ง
ทำอะไร โอ้ยอย่าพิเรนให้มากได้ปะโอ้ยเหม็นดูเนี่ยฉันปิดจมูก เหม็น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  โอ้โหมันตามเธอไปติดๆเลยน่ะฉันเห็นอยู่
ฉันมาแล้ว อู้ฟาตูตูฟาตู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เหม็นน่ะฉันปิดจมูกเห็นไหมเนี่ย เหม็นมาก
เป็นลมเดี๋ยวไม่จะเป็นลม
จะเป็นลมแล้วเนี่ย โอ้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 
หาหมอไหมคะ ไม่เป็นไร
มายังจะมาแหกขาโชว์มันอีก
หอมไหมล่ะ
เหม็น
ทำไมอันนี้มันเป็นสีๆอย่างนี้อ่ะ
เรนโบว์หรือเปล่านี่โอ้ยเจอตัวแล้ว
ตูฮันตารุงค่ะ
มันตามเธอไปอ่ะมันไม่ตามฉันเลย ชิวๆและจังหวะนี้
ฉันถึงแล้วนะเธอ
ว้าย
ชิว
เกือบตาย โอ้ มาสิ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 มาโอ้ยไล่ด้วย โอเค
เดี๋ยว ไวกันไปหรือเปล่า
เราผ่านด่าน3ไปได้อย่างยากลำบาก เราไปด่าน4กันเลย อันนี้อะไรอ่ะ
เราต้องหาท่าเต้นที่สิริมงคลสิริ
สลีอะไรเนี่ยซีรี
เฮ
เธอเป็นอะไรเธอเป็นลมเหรอ
เฮ
เธอตดทำไม ปะ จ้าเอ๋ ฉันจะกระโดดแต่มันวิ่งเร็วอ่ะ โดนจุ๊บเลย
ฉันล่อไว้ให้ฉันล่อให้
โอ้ยฉันจะมาโอ้ย
คุณมาหาฉันคุณมาหาฉัน
เร็ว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 มาเร็วเร็วจะมาละ เธอกระโดดแรงจังอ่ะ
ฉันเป็นคนแรง
อิฟ ไม่เกี่ยวเป็นคนแรงไม่แรงอ่ะเธอกระโดดแรงเกิน ชึบจุด save ฮ่าฮ่า โหเธอช้าว่ะเธอช้าจะมาแหกขาอีก เร็วๆได้ไหมคุณเขารอ
ขวาร้ายซ้ายดีกลางไม่รู้
ไปขวาสุดละกัน เธอไปไหนอ่ะ
ฉันไปกลางแต่ฉันก็รอด
เอ๊ะ โหเหมือนเขาวงกตเลยอ่ะ ใครขี้เกียจหานี่ไงประตูประตูประตู
save save save
ปึ้ง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฉันรู้ฉันรู
เกือบ้แล้วเมื่อกี้ฉันเกือบไปแล้วนะ มาทางนี้ ไปเร็ว
ขวาถึงจะร้ายแต่ซ้ายก็แย่ ฮะ
อะไรก่อน ฉันว่านะเป็นเพราะท่าเต้นฉันแน่ๆเลยทำให้ฉันผ่านได้มาถึงด่านเนี่ย
ให้เต้นฉันด้วย
โอ้เราต้องปีนขึ้นไปด้านไหนเนี่ยฮะ
เป็นคนปีน
ไปทางไหนดี
เอ้ยเดี๋ยวฉันลงไปดูก่อน
เฮ้ยใช่ทางลงทางลงปะ
ใช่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  เฮ้ยระวังนะต้องกระโดดด้วยนะ
จืบดื้อดึงเอ้า เอาไปทาง
ชึบ
จึ๊บชึบชึบโอ้โหลาวาเต็มไปหมดเลยดึงไป โอ้โห
อ่า อ่า
รอฉันก่อน
ดูอ่าดู
จ้าเอ๋ ดึง
ปื้อปื้อ
ดึงเย่
ปลาไหลปลาไหล
เราไปด่านที่ห้ากัน
ปลาไหล
ไปเร็วปลาไหลอะไร จะมาปลาไหลปลาไหลปลาไหลอีก นั้นด่านไหนอ๋อกระจกเนี่ย โอ้โหมองลำบากอีก
แหก
มานี่
แหกเลยค่ะ
มานี่ฉันทำทางได้
เธอเคยเล่นเหรอ
ไม่เคย
เคย
โอ้โหมาดักขนาดนี้ ไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่งแล้ว
ฉันสามารถเห็นเธอได้ทุกวิ
นี่ไงฉันผ่านแล้ว
ถ้าเธอเคยเห็นไง เพราะเธอเคย
นี่ไปทางนี้ไปแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้เออนั่นแหละมาเร็ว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 
โอ้ยทำไมกระจกมัน
เออ save save save
save แล้ว save แล้วไป
ไปด่านต่อไป
ยังไม่ถึงด่านต่อไปเลยแล้วค่อย
ไม่ใช่หมายถึงว่าไปจุด save ต่อไปนั่นแหละ อุ้ยมันดักมันดัก อุ้ยทางตันสุดา กลับเร็ว นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เธอไปไหน อุ้ย เกือบแล้ว
ฉัน
เจอบันไดแล้วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว ไหนแล้ววะ มาเร็ว
เป๊ปซี่แมนจับมือฉันไว้
จับตูดฉันก่อนนะ
เสียที่เต้นไม่อยู่เลย
เธอไปเก็บเหรียญดิ
ไม่
ไปสิ ไป ไปเถอะ ชื้อชื้อชื้อ
ขอเต้นหน่อยเธอเป็นสิริมงคลสิริมงคล
ไปไหนดีอ่ะ มาเลือกก่อนไปไหน
ตา
ฉันตายเลยเธอไม่มาช่วยฉันดู
ตาอืตาตาดู ชาชิมาชิเน เอ อือาดากู
เกมน่าเกลียด มาแล้วเป็นยังไงล่ะ ไปไหนดี
อันนี้นะ โอเค
สดาระวังสดาระวังเออ ปะ นี่ท่าเต้นของฉันศักดิ์สิทธิ์จริงๆว้าย
โอ้ ย เธอต้องท่าเดียวกับฉัน
ปึ้ง ปึ้งปึ้งตึงนี่ฉันเต้นแอนตูดอยู่นี่ จะตายด่านนี้อีกแล้วเหรอ
ฉันเคยตายเหรอฉันไม่เคยเล่น
อ๋อเหรอ
ตาอูตาดู
เร็วเร็ว
ตืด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 
ทีนี้คือเลเซอร์ต้องระวังนะ
เออ
เอ้า
ต้องระวังนะบอกตัวเองดีกว่า
ทำไมแกพูดอย่างนี้อ่ะ อย่าบอกนะว่ามันต้องดักรอฉันเนี่ย อึ๊บ อึ๊บโอ้ย
อันนี้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
โอ
ไป้
ย
เย้
โอ้ย
นี่เหรอโอ้ย โอ้ยดึง
มายัง มันจะหล่นยัง
มา
โอ้ยนั่นไง หลบฉันมาแล้วไปทางไหนดีอะ
ขอเต้น
ยา นั่นฉันว่าแล้ว มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ตาอูตาดู
เอ้า
ดูพี่
จะเป็นอะไรอ่ะ
มันจะเล่นเต้นเธอ เต้นเลยเธออยู่ตรงนี้
หรือเป็นเพราะว่าฉันไม่ได้เต้นฉันเล่นผ่านไม่ได้ต้องเต้นก่อน
ตาดูตาอู
ฉันว่าฉันลื่นเองไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยฉันผิดทาง หมอผิดทาง มาแล้วฉันตั้งใจเล่นแล้ว ยึบเออไป
มาแล้วไปทางนี้
เฮ้ยผ่านแล้วเหรอ
ใช่
เย้ไปเล
เดี๋ยวมันจะไวเกินไปหรือเปล่า
ย
ไม่มีกี่ด่าน10 กว่าด่าน
มันมี12ด่านเปล่า
ไหน
มีกี่ด่านนะสิ
1 2 3 4 5
มันมีเลขบอกนะทำไมอ่ะ
10 10 10
เออมี10ด่านเลยเหรอ
ไม่ได้ไฟฉายด้วย ฉันอยากเต้น
ไปตึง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 ไป
แล้วเต้นท่าเดียวกันไปเลย
เราคนละท่ากัน
ตึงตึงตึงหนูก็โยกไปไปมาด้วย
เออทางนี้ โอ้คุณลุงหน้าเหมือนผีเลยอ่ะ
ฉันน่ะสวยกว่าคุณลุงอีก
เอามันก็ต้องแน่แล้วไหม ตามมาเร็วเร็วเอ้ย
เราอะสวยกว่าคุณลุง คุณลุงอะหน้าแก่แล้ว
เก่งมากไหม
แก่มากเลย
อ๋อเหรอ
เขาก็เลยแต่งหน้าจัดแบบนี้
นี่เขาแต่งหน้าแล้วเหรอ
ใช่ เขาแต่งหน้าเป็น
โอ้ยเธอ
เดี๋ยวฉันตายได้ไงฉันยังไม่ได้โดนเลย
ลุงเขาโผล่หน้าออกมาให้เธอเห็นหรือเธอไม่เห็นเหรอ ไปแล้วมีลูกบอลด้วยหลบไปลูกบอล โอ้ยติดอีก
จุ๊บจุ๊บโดนจุ๊บอีกแล้ว
โอ้ย โดนจุ๊บเลยอ่ะ
ชินานีอาจิกาจินัน
<laughs>
มีหมุนกล้องด้วย
เอามันมาอีกปั๊บปั๊บปั๊บเดอะวอลแน่ ปะ ด่านนี้จะยากนะเนี่ย
อู้คุณลุงฉันเห็นเธอแล้ว
ฉันผ่านแล้ว <laughs>
ฉันผ่านแล้วฉันมาแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว โอเค โอเค
ตรงนี้นี่
เอ้ย
ปั๊บปั๊บ
ฉันตายเลย โดนหลอกจนได้
ไม่น่าไปเชื่อ
อันนี้ต้องตรงไปใช่ไหม อ๋อมีสองทางโอ้อ๋อฮะ
เย้
ในด่าน6มันง่ายกว่าด่านอื่นเลยอ่ะ
ตึ้ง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 สี่
อันยาจ้า อันจี
ทำเลย
อันยายา
ฉันจะท่าที่สาม
เหมือนกัน
จี
ไปกันดีกว่า
ไปเก็บเหรียญแล้วก็ไป
ปะดึง
ฉันอยากซื้ออะไร ไป
โอ้โห
อะไร
ด่านนี้อีกแล้วเหรอ
เนี่ย เราเคยเล่นด้วยหรอ
เคยสิ เราต้องเต้นก่อนเพื่อเป็นสิริมงคล เนี่ยเห็นไหมเธอไม่เต้นเธอเลยตาย
ฉันหากระโดด
ปึ๊บนี่ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
อันเนี้ยเนี่ย
ปึ๊บ ปึ๊บ
จี
ปึ๊บ
ว้า
ปึ๊บ ปึ๊บ
ย
ปึ๊บ นี่ฉันมาถึงจุด
ไม่เต้นละ
save ใหม่แล้ว เธออ่ะไม่เต้นสักทีเธอเลยไม่ผ่านไง
ฉันเต้นมาแล้วเมื่อกี้แล้วฉันก็ตก
ระวังระวังระวังรอหล่นก่อนไปเลยไปเลยไปเร็วเร็วเร็ว มาแล้วดิ้งดิ้ง
ฉันอยากเต้นอ่ะ
ฉันน่ะเต้นรอเธอตั้งนานเนี่ย เสียงประทัดดังกังวานบ้านป่า
ดังกังวานบ้านป่า
เธอคงไม่มาสักที
มาแล้ว
เอา อย่าบอกนะว่า โอ้ย
เดี๋ยวฉันตายได้ไงอ่ะ
ฉันตายได้ไงเนี่ย
ฉัน
ปิ้ว
ชนี
ปิ้ว
อันนี้ ที่ เจ๊เจ๊ ดี
นี่ฉันเต้นนี้ดีกว่า นี่เต้เน่เต้เน่ตา ไป โอ้ย
โดนจุ๊บ
โอ้ย
อุ้ยทำไมอยู่ดีๆมันมีตัวโดดเลย
มันมีอยู่แล้วต้องระวัง ระวังนะ มาแล้วเห็นไหมเห็นไหมโอ้ย มันโดดได้ด้วยเหรอ
อันนี้ขอเต้นงานเต้นเพื่อเป็นสิริมงคลสิริมงคล อันนี้
ตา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 ลาตาตาตาเอตาปิงอัตเอตาปิง
อะไรก็เกิดกันกันกัน
โอ้ยยังไม่ได้ทันตั้งตัวเลย ตัวแรกฉันเป็นอะไร โดด อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะ
อุ้ยโดนจุ๊บอ่ะทำไมอ่ะ
สองชั้นเลยฉันรอดมาให้แล้ว มานี่ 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 โมเน่
เฮ้ย ฉันต้องผ่านมาด้วยเองเหรอ เธอไม่ต้องรอให้ฉันก็ได้
ฉันมาแล้ว อึ๊บ ไป เฮ้ยมันดัก มันดัก
แล้วทำไมต้องแหลก
เฮ้ย คืออะไรแล้วทำไมฉันตกมันนี้โอ้โอ้
อุ้ยต้องกระโดดด้วยนะอุ้ยฉันมาถึงแล้ว
อุ้ยเหรียญไปเริ่มเลย
เหรียญมาเริ่มเก็บก็ได้ด้วยแต่ได้10 บาท
ฮะ
รอตอนต่อไปนะจ๊ะ ฝากกดติดตามช่อง DOUBLE S ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ